สวัสดีครับผมพี่น้อง ทองเบสทับถนนครับผมพี่น้อง มื้อนี้เฮาอยู่กาชาดอำนาจนะครับผมพี่น้อง อ้าว แฟนข่อยอยากมาแฮงกาชาดอำนาจนี่ ตอนนี้เอื้อยลาวก็กำลังเปลี่ยนอันนี้อยู่ ลาวเปลี่ยนรองเท้าอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิย่างไปทางหน้านะครับพี่น้อง โอ้ ตอนนี้สิวขึ้นกลางอก เดี๋ยวตอนนี้เฮาสิพาธิดาพรย่างเข้าไปในกาชาดอำนาจนะครับผม อันนี้
เออ
แม่เฒ่าก็มาครับพี่น้อง
นี่พายายไล่มาเลาะนำ พาหลานมาเลาะนำค่ะ
หลานมานำครับ มื้อนี้พ่อเฒ่าบ่ได้มานะครับ เพราะว่าพ่อเฒ่า
ไปเกี่ยวข้าว
เกี่ยวข้าวอยู่
เกี่ยวข้าวนาเจ้าของ
ใช่ มื้อนี้ป้าปานมเสียใจหลาย พ่อเฒ่าข้อยเครียดว่าซั่นว่าอั่นบ่ถ่าแล้วว่า <laughs> เฮามาทันพอดีกับที่จอดรถครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาย่างอิหยังก็
พอดี
กาชาดกันครับมื้อนี้ครับผม ก็ฟีลแฟนน่ะนะครับเนาะ ก็ฟีลแฟนก็จับมือกันเดินนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราจะเดินเข้าไปที่ประตูเข้านะครับผม เนี่ยกินเพียบเลย เข้าทางหน้าครับพี่น้อง เฮากะมื้อนี้ก็เป็นวันพักผ่อนวันสุดท้ายของเรานะครับ หมดเวลาสนุกแล้ว เพราะว่าเราก็ต้อง
ลุยงาน
ใช่ ต่อ พรุ่งนี้ก็ต้องลุยงานต่อครับพี่น้อง ก็เลยพาแม่พาหลานมาพักผ่อนจักบาทก่อนครับพี่น้อง คนแบบ ขนาดอยู่ทางหน้าฮ้านยังแบบ โอ้ย อยู่ทางหน้าฮ้านว่าซั่น อยู่ทางหน้าบ้านงานยังแบบหลายเลยคน โอ้ นี่นะครับผมพี่น้อง ประเพณี 22 งานประจำปีกาชาดอำนาจเจริญนะครับผมพี่น้อง แล้วเราก็จะเดินเข้าไปในงานกาชาดนะครับ พี่อรดีมาวันที่ 5 นะครับ
บอยศิริชัยวันที่ 7
มาวันที่ 7
โปรดสวมหน้ากากอนามัย ด้วยความปรารถนาดี
FC แล้วหลาย
จังหวัดอำนาจเจริญ
นะครับพี่น้อง เดี๋ยวเราจะย่างเข้าไปทางในกัน
ห้ามดื่มเหล้า
ครับผมพี่น้อง ก็จะเป็นงานกาชาดทั่วไป ก็จะมีของซื้อของขายเยอะแยะเต็มไปหมด ยั่วเยี้ยยั่วเยี้ยเต็มไปหมด หิวข้าวบ่ เจ้าสิกินหยัง
กินทุกอย่าง
กินทุกอย่าง 20 บ่
ใช่
กินทุกอย่าง 20
กินข้าวจี่
กินข้าวจี่ ไปแล้วพาไปย่างไปเบิ่งข้างในครับ พี่น้อง เพราะว่าเป็นของลูกข่อย
ชุดเด็กน้อย
ชุดเด็กน้อย เยอะมากเลย ของเสื้อผ้า อันนี้ชุดผู้ใหญ่ ชุดเด็กน้อยก็มี โอ้ กระต่ายก็มี บรรยากาศข้างในครับ
พี่น้อง ล่าสุดอยากได้เข็มขัดอันละ 100
อันละ 2-3 พัน อยู่เซ็นทรัล
2-3 พันก็สิซื้อให้บ่เอา เอาเลือกเอาพ่อเอา เทื่อละ 10 เส้นพุ้นเด้อ
อันนี้เรียกว่า
แล้วเบิ่งเข็มขัดเพิ่นขาดว่าเป็นอีหยังเอาหรอ
เอานี่นะครับ
มันต้องวัดเอวไหม เออ มันต้องวัดเอวก่อน เพราะมันต้องเจาะก่อน
ใส่เลยก็ได้ตอนนี้เข็มขัดขายแล้ว
<laughs> ที่รักลองวัดก่อน วัดแอวก่อน ไปที่เจาะหูให้
อ๋ออันนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาไปเจาะเอง เดี๋ยวผมไปตัดเอาก็ได้ครับไม่เป็นไร อยู่บ้านผมก็เฮ็ดดูอยู่ตอนนั้น
<laughs>
เพราะว่าผมใส่คุ้มแห้งตัวนั้น อัน นี่แบบสแกนมาครับ
เรามีเงินสดอยู่นะ
อ๋อเดี๋ยวเราเอาเงินสดก็ได้เดี๋ยวเราเอาเงินสดตอนนี้เราถึงโซนของกินแล้วนะครับผมพี่น้องหลังจากเราได้เข็มขัด เส้นละ100มาครับ เพราะว่าธิดาพรนี่สิมักซื้ออัน CCWO ให้แต่ว่าทองเบสบ่เอานะครับเพราะว่า
ไม่ถ้าซื้อของแพงมันก็ทนไง
เออเราก็ใช้อันนี้ไปก่อนสุดยอด นะครับเดี๋ยวไปย่างเบิ่งข้างในกันครับ นี่ครับผมพี่น้องเสี่ยงเสียงทักมาบอกว่าฮอดแล้วเด้อครับอ้ายว่าซั่นตอนนี้โตนน้องชายข้อยครับ เดินทางตั้งแต่ 9 โมงเช้าครับเพิ่งฮอด เกือบทุ่มหนึ่งครับ โอ้สุดยอดเลยคนเยอะมากนะครับตอนนี้แม่เฒ่าซื้อ ขนมให้น้องอยู่นะครับผมตอนนี้ <laughs> ระหว่างรอธิดาพรแล้วก็อัพคลิปไปด้วยนะครับลงเพจนะครับพี่น้องฝากติดตามเพจ ได้ตอนนี้ได้ 47% แล้ว ยอดก็จะมีกะหรี่ปั๊บ ธิดาพรก็จะกินผัดมาม่าไปซื้อเอาหมุนผัดมาม่าเข้าไป
บ่ถามเลย
ธิดาพรมักหลายกล่องละ15 บาทกล่องละ10 บาทเพิ่นไปงานเพิ่นก็ซื้อได้จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ธิดาพรเอาผัดมาม่า
ขอพักหลายๆ
ชอบผักเยอะๆ มีลูกชิ้นทอดอีก โอ้ เสือหิวแม่นางหิว พอได้ยัง
ท้องร้อง
ท้องห้อง ลูกอยากเข้าบ่ลูกอยากได้ยินแม่อยาก
ท้องร้อง
นี่ธิดาพรตอนนี้เราก็ได้แล้วเราได้แล้วพี่น้อง ตอนนี้เราก็จะไปหา ที่อะไรกินต่อนะครับผมไป
ไปทางไหนแม่ทางนี้เนาะ
ทางไหนต่อ ไปเลย ย่างต่อครับพี่น้องบัดนี้พี่น้องก็ย่างไปเขาพ้อกางเกงข้อยผมบ่มักใส่กางเกงตัวละแพงผมมักใส่กางเกงตัวละ80 บาทครับ มันใส่สบายที่สุดแล้ว
สองตัวเหรอหรือตัวเดียว
ใช่ๆเอาสองตัวก็ได้ สุดยอดโอ้อาเจ้เพิ่นจ่ายเด้อมื้อนี้แต่กระเป๋าตังค์ผัวเด้อ <laughs> กระเป๋าตังค์ผัวแต่ว่าเจ้จ่าย <laughs> สุดยอดสุดยอด พี่น้องต้องเบียดแล้วมักใส่กางเกงจั่งซี้ ครับพี่น้องตอนนี้เราก็เดินไปเรื่อยๆนะครับผมเราก็ได้ก๊อกๆแก๊กๆนานๆที นานๆทีนะพี่น้องเราสิได้มาย่าง เดินไปซะพี่น้องเดินไปสักแป๊บนะครับผมก็ได้สาคู เจ๋ใจเจ๋ใจมาเลย สุดยอด น่ากินมากเลยครับ จะแซ่บ นะครับเดินทางต่อย่างไปอีกพี่น้องพี่น้องย่างมาข้าวเดียวก็ย่างอยู่ขันนะสาคูอยู่นี่ปิ้งไก่อยู่นี่ไป ก็อยากกินปิ้งไก่อ้าวธิดาพรสดธิดาพรอยากกินตูดไก่
เออกินหัวใจ
ต้องเปลี่ยนจะกินปีกไก่ น่ากินจัง เสียใจอีกแล้ว เต็มไม้เต็มมือดีขนาดพี่น้อง
รับบ่นี่
เอาหัวใจไก่
รับได้นี่
กินตับเยอะๆนะคุณแม่จะได้เสริมสร้างแคลเซียม อีกแล้ว เบิ่งพี่น้องเอ้ยแม่เฒ่าคอย
เจออะไรมา ไฟไฟ
พี่น้องเอิ้นอันนี้ว่าไวไฟบ่ได้เอิ้นเฟรนช์ฟรายเอิ้นไวไฟ แม่เฒ่าก็เอิ้นไวไฟเด้อพี่น้องเด้อ เอารสชีสก็ได้ครับรสชีสก็ได้ จะอยู่ว่าไวไฟหมดเลย โอ้ยเนาะ เฮาก็สิกินไปนำนะครับกินไปนำ พี่น้องคือเราจอดอยู่ตรงนี้นานมากนะครับ เพราะว่าเขาจะซื้อขนมไปให้พ่อเฒ่าอีก พ่อเฒ่าบ่ได้มานำก็เลยต้องซื้อขนมไปให้พ่อเฒ่าก่อนนะครับ ธิดาพรก็กินไปนำทางก่อนช่วงนี้
ไม่อยากไปชอบ
ใส่จานซอกต้องกิน แซ่บบ่
อืม
พี่น้อง อยากขนมจีบเด้ครับ
แม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ แซ่บครับ
พี่บิวครับผมพี่บิวครับเมื่อหมอลำมาพอหมอลำ
ขนมจีบนะครับพี่น้องมาเที่ยวงานกาชาดครับอำนาจเจริญมาซื้อขนมจีบ
หมอลำมาพอหมอลำพี่บิวศิลาลักษณ์
ข้าวจีกับมี่ครับ
แต่ก็สิมาแตกเลย
คนดังคนดังคนดัง
เอาซื้อ
เสื่อมแล้วเนี่ยเสื่อมแล้วเนี่ย
เท่าไหร่เนี่ย เอาชุดหนึ่งครับ
ขอบคุณคุณแม่ครับ
สู้หนึ่งเลยเจ้าก่อน
10 ก้อน 20 บาทเว้ยจักก้อน
เอา เออ หมอลำพ่อหมอลำนะพี่น้องพี่บิวศิลาลักษณ์นะครับผม พบกับตุลธิดาพรมาเลย พี่น้องเขาย่างไปเขามาพอหมอลำนะครับผม
ขอบคุณหลายๆครับ
โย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 โอ้ควนไงกุ๊บจีบ มีพ่อหมอลำพร้อมพี่น้อง แล้วเราจะเดินต่อนะครับผม โอ้น่ากินหลายขนาดพี่น้อง สะออนหลาย เดี๋ยวจะย่างไปอีกจักคราวนะครับผม บ่ทันได้เบิดเด้อพี่น้องบ่ทันได้เครื่องอยู่ ว่าหันนี่หมอลำก่อนหมอลำมาบัดนี้ครับพอมือพี่น้องก่อน
เดี๋ยวสิให้โอ้มีเด็กน้อยดีดพิณด้วยพี่น้องไล่ยังในแฟด
ฮะ
ไล่ยังเนี่ย
ลมพัดพร้าว
ลมพัดเท้า
ไหนทำกับข้าว
<laughs>
ครับผมครับเก่งเก่งหลายเก่งหลาย
รู้จักอยู่บ่นี่ จักครับ
ครับเก่งหลายเก่งหลายครับเก่งหลายครับ
มันหมานเด้อสุดยอดเลย
เนอะ สุดยอดสุดยอดเลย
เพื่อทุนการศึกษานะคะทุกคน น้องจากโรงเรียนอำนาจเจริญนะคะ นายลมพัดเผามันมวน
สุดยอดมาก
สุดยอดเลย
ชอบมากเลย พี่น้องฟังเสียงพิณไปพร้อมทั้งขางนะครับผม ฟังเสียงพิณทั้งขางซื้อข้าวโพดอบเนยไปนำ โอ้สุดยอด บรรยากาศร่มเย็นว่อยๆครับพี่น้อง ข้าวโพดอบเนย
เอาสองถ้วยนะคะ
นี่ครับผมแม่ค้าแม่ค้าข้าจะขายอันข้าวโพดอบเนย <laughs> ข้าจะเงยหน้าขึ้นเขาก็เห็นกันนะครับ สุดยอดมากเลย
ขายบ่เนาะมาเด้อ
ได้ขายบ่เนาะบ่ได้เนาะ แม่ค้าขนลุก แม่ค้าหลายขนาดบัดนี้ สั่งสองแก้วเพิ่นว่าเดี๋ยวจะแถมให้เป็นสามแก้วเลยว่าซั่นครับโอ้สุดยอดสุดยอดโอ๊ยตายแล้วแม่ค้าข้อย เออ เออ เอออ้อมปล่อยเขมราฐก็มีครับพี่น้อง ได้แล้วครับพี่น้องไปครับเดินกันต่อ เพิ่นแถมให้นะครับแก้วหนึ่งอีกสุดยอดมาก ครับพี่น้อง แม่ปรุงอยากปลาหมึก ว่าบ่อยากได้แต่ว่าก็อยาก เอา FC มาทวง เสร็จแล้วครับผมพี่น้อง โอ้ยราดลงไปเลย
แบบน่ารัก แฟนปลาหมึกแบบน่ารัก
ธิดาพรอยากว่าซั่น มื้อนี้ของกินเต็มมือครับพี่น้องเราซื้อ ผึ้งนะครับไปฝากพ่อใหญ่น้ำผึ้งครับผม คิดฮอดพ่อใหญ่ก็เลยซื้อไว้ไปฝากเลานะครับเดี๋ยวฝากพี่นุชไป นี่นะครับพี่น้องตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง รถแล้วนะครับผมพี่น้องก็ขอขอบคุณพี่น้องสำหรับการติดตามรับชมนะครับผมพี่น้อง
เดี๋ยวค่ะ ดูมือไผดิ มือธิดาพร มือยายไลยายไลสองมือ
สุดยอดพี่น้องครับผมเดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปนะครับผมขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะครับบ๊ายบาย